อ่ะเดี๋ยวเราจะมา ทำการ ทดสอบ ค่า Capacitor ของเครื่องไมโครเวฟนะครับ อ่าตัวนี้อ่าจะเป็น Capacitor ของ เครื่องไมโครเวฟ อันนี้น่าจะเป็นซัมซุงนะฮะ ทีนี้ในใน nameplate เนี่ยเขาก็จะ บอกถึงอะไรบ้างลองเราลองมาดูกันก่อน หนึ่งก็น่าจะเป็น โค้ดของตัว Capacitor นะครับน่าจะเป็นลายผลิตโค้ดของตัวโมเดลอะไรเงี้ย อันนี้จะบอกว่า ทนแรงดันที่กระแสสลับที่ สองพันหนึ่งร้อย โวลต์ ในช่วงการทำงานที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ค่าความจุของเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ไมโครฟาราดบวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้ตัวเลขอะไรไม่แน่ใจ อ่าแล้วก็จะมีหลักๆก็คือมาตรฐานต่างๆอะไรการเตือนอันตรายไฮโวลต์ แล้วก็ ค่าความต้านทาน ของของตัวนี้ก็คือโดยประมาณ สิบ สิบ เมกะโอห์ม อ่าถ้าจะวัดในหน่วยของโอห์มนะครับโอเคเรามาดูกัน อันนี้จะเป็นตัว ที่อ่าเช็คแล้วว่าเสียส่วนที่ตัวนี้ที่ สั่งมาใหม่ อันนี้เป็นตัวที่สั่งมาใหม่เราจะมาทดสอบกันดูด้วยว่าใช้ได้หรือเปล่า อ่ะมันก็จะบอกเหมือนกันโค้ด ซี เอช แปดห้า อ่ะซึ่งตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะบอก ที แปดห้า อันนี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะถ้า ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อ่า ดูนะครับอยู่ที่ทนแรงดันที่ สองพันหนึ่งร้อย โวลต์ เอ ซี เช่นกัน แต่ค่าตัวนี้จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เอ้ย ศูนย์ ขอโทษที ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ไมโครฟาราดบวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ จะน้อย อันนี้เกิน ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เพราะว่าในค่านี้มันไม่มีไม่มีขายนะครับ เก้าหนึ่ง มันจะเป็น เก้าศูนย์ ต้องทำงานที่ ห้าสิบหกสิบ เฮิร์ตซ์เช่นกัน สิบ เมกะโอห์ม ความต้านทานของตัวมัน อ่ะ เรามาดูกัน วันนี้เราจะใช้ ดิจิตอลมิเตอร์นะครับ เป็นการวัดแต่ส่วนมากก็เขาจะใช้มิเตอร์เข็มกัน นะครับ ก็เลยวัตถุประสงค์ก็เลยจะ ทดสอบจาก ตัวดิจิตอลมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ อ่ะ โอเค มันจะย้อนแสงนิดนึงนะ โอเค เราจะได้เห็นไปด้วยกันเนาะ โอเค ก่อนอื่นเรา เราตั้งที่ค่านี้ก่อนนะครับ ค่าของการวัด C ตัวนี้จะเป็นฟุก หนึ่งหนึ่งหกนะครับ อ่า กับไดโอดเนาะ โฟกัสนิดหนึ่งให้วัด C ค่าไมโครฟาราดขึ้นนะ เป็นโหมด auto เดี๋ยวเราจะมาวัดตัวที่ ด้านล่างนี้เป็นตัวที่ตัวเก่านะครับ ด้านบนเป็นตัวใหม่นะครับ เราโฟกัสนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวค่อยไปโฟกัสตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ วัดด้านล่างก่อน แล้วก็ไปดูว่าค่าตรงนี้มันเท่าไหร่นะครับ เรามาวัดดูวัดค่า C เนาะ ค่า C ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น overload นะ ศูนย์ L หรือ overload คือมันเหมือนมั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 นช็อตอะเหมือนเราแตะอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราข้ามเราไม่ได้มันก็จะ overload อันนี้ อ่ะดูเรามาดูตัวนี้ตัวที่ สั่งมาใหม่ อ่ามันจะบังหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ นะครับมันจะขึ้นมาที่ อ่าเดี๋ยวผมปรับโฟกัสให้หน่อย หน่วยจะเป็นประมาณเดี๋ยวผมปรับเป็น เด้งเป็นไมโครฟาราดแล้วกัน อ่าเนี่ยไมโครฟาราดนะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะฮะจากตัวข้าม ศูนย์จุดเก้า ไมโครฟาราด อันนี้คือใช้ได้นะครับ โดยใช้ดิจิตอลมิเตอร์วัด นะครับ อ่าอ่ากลับมาดูตัวนี้ ตัวนี้ อ่าวัดเอา วัดแล้ว ยังไม่ขึ้นนะครับมันช็อตนะฮะตัวนี้อาการคือมันช็อต ก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งนะฮะ ในการตรวจสอบ Capacitor ของไมโครเวฟนะครับโดยใช้ดิจิตอล มิเตอร์ใช้วัดที่ค่าค่า C เลยนะครับ นะ ก็ไปที่ข้ามโอเค อ่า อ่านะครับตามนี้ถ้าเพื่อนๆ ท่านไหน มีดิจิตอลมิเตอร์ก็วัดตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ